ขอบคุณค่ะ
เกือบตกเครื่องพี่น้องเอ้ยเกือบบ่ได้ไปซ้ำ
Ladies and gentlemen, this is the final call for Thai Flight seven four six
หา บ่อน
bound for Phuket International Airport
บ่อน สถานที่อัน
with all remaining passenger please proceed at gate number thirty-six immediately.
หม้องที่ว่าเช็ก ติ๊กเขาเอิ้นว่าเช็กตั๋วเครื่องบิน ต้องโค้งบักหลายทางเนาะ ในอีกประมาณสิบนาทีเนาะ หาจนเมื่อย <laughs> มื้อนี้ยังงงๆแหน่พี่น้องเอ้ย เกือบบ่ได้ขึ้นเครื่องแล้ว
แอร์เอเชีย เที่ยวบินที่ เอฟ ดี สาม ศูนย์ เก้า ภูเก็ต ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่าน
สบายดีพี่น้องชาวนครพนมเด้อ ตอนนี้บ่าวรันลงมาจากเครื่อง นครพนม เรียบร้อย ไปหาเลาะกินข้าวพี่น้องเอ้ยจะเป็น สิทันรถอยู่บ่ หิวข้าวแห้งขนาด โอ้สบายดีเด้อพี่น้องชาวนครพนมมีอยู่บ่ เอฟ ซี เอฟ ซี ทางนครพนมมีอยู่บ่เจ้า คันนี้ก็ตอบบ่าวรันนี่เด้อ มื้อนี้ก็ข้ามไป อ่ามุก สิข้ามไปสะหวันนะเขตบ่ทันพี่น้องเอ้ย สินอนอยู่มุกหนึ่งคืน ห้าโมงรถออก ห้าโมงห้าโมงครึ่งเนาะ บ่ไหว ตัดสินใจถึงแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเห็นอ้ายผู้หนึ่งเพิ่นแนะนำว่าคือบ่ขึ้นรถอยู่ที่นครพนมว่ามาขึ้นหยังอยู่ที่อันอันควสนี่นะ แต่ว่าเห็นอ้ายเพิ่นบอกว่าสี่ร้อยเนาะแต่ว่ามาขึ้นอยู่นี่แค่ร้อยเดียวไปลงที่อัน อ่ามุกดาหารพี่น้อง หน้าดำหน้าแหล่เบิดพี่น้องมาแต่ภูเก็ตมาแต่อ่าจังหวัดกระบี่ บ่แรกก็สินอนอยู่มุกอีกคืนหนึ่งพี่น้องเอ้ย นอนอีกคืนหนึ่งมื้อนี้ก็ ไปกับรถตู้นะ อยู่ที่ควสเนาะ นครพนมพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแห้งเอาแต่เอาว่าโอ้ยมื้อนี้ เครื่องขึ้นช้าพี่น้องเอ้ยจะช้านิดหน่อยหนึ่ง เพื่อจะได้ขึ้นบักดนมันเครื่องกะ เพราะว่า ฝนฟ้าอากาศเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเบิ่งตามอุตุนิยมของอันนั้น อ่าอากาศพี่น้องเอ้ย นครพนมกับมุกดาหารเนี่ยจัก จักอันนั้นบ่อนใดแบบเจริญกว่ากันจักบ่อนใดที่ว่า บ่ลั่นก็เบิ่งบ่ออกปานใด แต่ว่ามุกดาหารนี่เจริญเดะ เอ่อ มีบ่อนเที่ยวบ่อนเล่น แต่ว่านครพนมเราบ่แน่ใจว่า มีบ่หรือจั่งใด เดินทางก็ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงพู้นใดพี่น้อง จากนครพนมไป อั่น มุกดาหารก็บ่แม่นธรรมดาอีก เดินทาง รถเมล์ก็หลายเนาะ รถเมล์ข้ามลาวก็มี กรุงเทพสาระ สาราอิหยัง นครพนม สารคามบ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย กลับบ่ทันพี่น้องเอ้ย ต้องได้มาพักอยู่ห้อง อยู่โรงแรมซับมุกดาหารพี่น้องเอ้ย บ่รันก็บ่ทันมื้อนี้ก็ รถเมือเบิดแล้ว บ่มีไผมารับเอาซ้ำ สิหาเลาะกินข้าวอยู่ไสเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย คืนหนึ่งสามร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ย พักอยู่จั่งใดก็ มาฮอดแล้ว โอ้ย หลายต่อขนาดพี่น้องเอ้ย บ่รันแล้วบ่รันบ่อยากขึ้นจักดี้เลยพี่น้องเอ้ย บ่อยากขึ้นรถเครื่องบ่แนวนี้แหละมันหลายต่อพี่น้องเอ้ย บ่อยากขึ้นปานใด บ่รันบ่อยากขึ้น บ่มักญ้อนมันหลายต่อพี่น้องเอ้ย ฮะ โทรหาก็บ่มีไผรับสายพี่น้องเอ้ย จักจั่งใดเดะ บะ บ่รันก็นั่งคนเดียวซี้แหละบ่มีไผรับสาย สบายดีเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้โอ้เมื่อยแรงพี่น้องเอ้ย ขึ้นรอไปรอเครื่อง ขึ้นรถจากเดอะมอลล์บางกะปิ อ่า เบิดเงินไปสี่ร้อยสี่สิบบาท จ้างแกร็บ แล้วก็มาลงที่นครพนม มาลงที่สนามบินดอนเมือง ไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ย เบิดสี่ร้อยสี่สิบบาท แล้วก็ รอเครื่องเกือบสามชั่วโมง ไปรอขึ้นเครื่อง เพื่อสิฮอดก็บ่แม่นธรรมดา แล้วก็มารอรถอีก อยู่ อั่น นครพนม มาฮอดสี่โมง เกือบห้าโมงพี่น้องเอ้ย พิลึก ไกลแรง โอ้ยังบ่มีไผมาพี่น้องเอ้ย ครึ่งชั่วโมงแล้ว โรงแรมบักใหญ่มันโรงแรม แต่บ่มีคนพี่น้อง บ่รันท่าอยู่นี่ประมาณอยู่ ครึ่งชั่วโมงแล้ว เพิ่นยังบ่มาปานนี้ สงสัยน่าจะคาเวียกพี่น้องเอ้ย ใหญ่ดีสะอาดดีเนาะ อยู่ประเทศไทยนี่ เบิ่งโต๊ะตั้งทางหลัง โอ้ งามอีหลียอมรับ งามงามใหม่ กูสิแพงขนาด กูสิราคาหลักหมื่นหลายหมื่นเติบเนาะ งามไม่ได้ไหม มันลวดลายคักเลย ปลาเถอะ เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ยการเดินทางใช้เวลาเนาะอิหยังนะพี่น้องเนาะ เพื่อสิมาฮอด เอฟ ซี วารันเด้ผู้ใดเคยไปเที่ยวอยู่บ่แถวอัน อ่าจังหวัดภูเก็ตพี่น้องเอ้ย เกาะกะตะ ยังอีกประมาณท้ายปีพี่น้องเอ้ยยังสิไปเที่ยวอยู่แถวภูเก็ตคือเก่าบ่บ่ไปภูเก็ตก็แม่นย้านได้ไปแถวอันน่ะ อ่าแถวอันนั้นนะพี่น้องเอ้ย ภาคใต้นะลืมแล้ว เกาะหยังวะเพิ่นว่า ไปอันนี้ไปหลายเนาะไปเบิดเลยคนในบริษัท นี่ก็ยังหลักเบิดแสนสองแสนนะเพิ่นว่า ไปแปดคนเนาะพี่น้องแต่ละคนกินหลายบัดนี้ เบิดหลายติเนาะบัดนี้ โอ้มืดแท้เด้พี่น้องเอ้ย มืดแฮงอยู่เลย หาซื้อแนวกินโอ้บ่มีร้านปิดเบิดแล้ว เฮ็ดจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ย ร้านปิดเบิด อยู่พี้เพิ่นบ่คือกรุงเทพเนาะพี่น้อง ฮอดยามปิดเขาเจ้าปิดขนาดบ้านพักจักสิเข้าได้อีหรือบ่คันไปดึกนี่นะ ปิ้งซี้นตอนหนึ่ง สี่สิบพู้นใด แพงอยู่เด้อ โอ้ โรงแรมบักใหญ่โรงแรมสีเหลืองพี่น้องเอ้ย ใหญ่มันโรงแรมบ่รันอยู่ บ่ไหว หิวข้าวแรงพี่น้องเอ้ย กินข้าวได้บัดนี้ โรงแรมนี่ก็คักพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าผ้าอยาก บ่ถือว่ามีหลายดอก แต่ว่าห้องนี่เกลี้ยงสะอาดดีอยู่พี่น้อง โต๊ะตั้งเพิ่นคือว่าคัก โอ้ย นั่งท่าโดนเติบพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตปิดเสื้อก่อน นั่งท่าโดนเติบเกือบครึ่งชั่วโมงเพื่อเจ้าของเพิ่นสิมา บ่ธรรมดา เบิดเจ็ดสิบห้าบาทมีแจ่วเบิ่งหั้น อื้อหือ เหม็นแท้ แจ่วอิหยังอันนี้ โอ้ยเสียดายเดะ ซื้อผัดกะเพราบ่ทัน คือเหม็นแท้ แจ่วอิหยังอันนี้พี่น้องปลาแดกก็บ่แม่น โอ้เฮ็ดอันนี้ตายคักเจ๊งคัก หิวข้าวแฮงอะแท้วะ หึ บ่ได้อุ่นท้องพี่น้องเอ้ย บ่กินก็บ่ได้ ปากมึมปากเมาอะไรบ่ล่ะนะ หน้าเลยหน้ากำมาเลยพี่น้องเอ้ย เกี่ยวอิหยังวะ เน่าแล้วบ่จักอันนี้ ลาซา ปลา ปลาลาบอง สูตรแมงดาเบ้ย แม่นอยู่บ่ อืม เมื่อยขนาด เดี๋ยววันนั้นสิโพสต์คลิปอันนึงให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย คลิปน้ำอยู่ทะเลนะคลิปกว้างๆคลิปภูเขาพี่น้องยังบ่ทันได้โพสต์ซ้ำไปเบิ่งนำกันความม่วนพี่น้องเอ้ย เบิ่งในคลิปเอาก็ได้เนาะ หันไปเองก็เบิ่งเงินหลายพี่น้อง คันไปเที่ยวแท้ๆบ่นั่นบ่ คันไปเที่ยวคนเดียวนะ เตรียมไปโลดห้าหมื่น ขึ้นเครื่องจาก เฮายกใส่ตกกรุงเทพเลยพี่น้องเอ้ย ไปกลับบ่ลั่นว่าบ่ฮู้ว่าเท่าไหร่ บินไปที่พักอยู่ภูเก็ต จะว่า อยู่เกาะ พีพีหรือว่าอยู่จังหวัดกระบี่นะคักคักคักหลายพี่น้อง มีแต่เกาะคักเลย อืม บ่ลั่นหน้าซีดเบิดแล้ว เมื่อบ่ทันครับ คิดฮอดลูกเมียอยู่พี่น้องเอ้ย พอลูกอ่อนบ่ลั่นก็ คิดฮอดจ้อยๆลูกอะ นี่แหละคือวิถีชีวิตของบ่าวรันพี่น้อง ตอนมาเอากับสาวลำพรใหม่โอ้ไปตลอด คือบ่าวรันนี่ไปตลอดไปเฮ็ดเวียก หาเงินเนาะ เพิ่นท้องแฮงเตรียมเงินไว้ จันมีแต่ค่าใช้จ่ายพี่น้องเอ้ย เจ้าสิบ่ใช้เงินหยังวะ เพิ่นให้เงินมา สองพัน จ่ายไปค่ารถก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเบิด พันห้าร้อย แล้ว เพราะว่าเอิ้นแกร็บก็สี่ร้อยห้าสิบ กลับไปกลับมาก็ถืออยู่เก้าร้อยแล้ว สี่เทื่อขี่ มันก็เบิดแล้วพี่น้อง สองพัน ตีไปโลด เบิดไปแล้ว สองพัน จึงยืมเงินจากบริษัทมา บ่แล้วนะครับ ยืมมาหาพัน ยันบ่พอ บริษัทสิได้บอกซัพพอร์ตโอนคืนพี่น้องเอ้ย บ่ลั่นกะ จังว่า หลายสิ่งหลายแนว เป็นจั่งใด เอฟ ซี บ่ลั่น มีอยู่บ่ ได้เข้าเบิ่งคลิปแล้วบ่น้อ เป็นจั่งใดคลิปบ่ลั่นถ่ายโอเคอยู่บ่ คักอยู่บ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่คักก็เบิ่งนำกันเนาะ อดเบิ่งไปก่อน คลิปบ่ลั่นนี่เป็นคลิปการเคลื่อนไหว หาเงินพี่น้องเอ้ย อย่างบ่มีเงิน เขาจะไปถ่ายแต่คลิป ช่วยเหลือคนก็ยันเฮาบ่มีเงินนะ หาเงินไปนำวางแผนไปนำพี่น้องเอ้ย จนก็แย่แล้วครอบครัว ก็สิกินสิอยาก อยากหยังพี่น้องเอ้ย สิมีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่บ่ลั่นก็สิสร้างขึ้นมาเนาะ สะใภ้พ่อแม่พี่น้อง ติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อชีวิตบ่ลั่น สิได้ส่ำใดดีส่ำใดเนาะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องก็สิได้ความรู้นำส่ำใด <coughs> อืม หืม พอละบ่าวรันก็สิพอแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ ถามแล้วเนาะ จะได้ก็ ฝากขอบคุณขอบใจเนาะ เอฟ ซี บ่าวรันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สลัมพรเนาะแล้วก็ เอฟ ซี น้องๆหลายๆคนเนาะที่เขามาติดตามมาชม มาให้กำลังใจบ่าวรัน มาเพิ่มเติมความสุขให้อืม เล็กๆน้อยๆเนาะบ่น้อยบ่หลายพี่น้อง ฮักกันแพงกันจะได้กะยินดูบ่าวรันแน่จะได้กะบ่าวรันก็ บ่แม่นว่าเป็นคนฉลาดเลิศดอกบ่าวรันก็บ่ฮู้บ่หยังเป็นคนซื่อพี่น้องเอ้ย ต่างแล้วเป็นคนมักสื่อสารเป็นคนมักเว้าพี่น้องเอ้ย บ่าวรันนะ ตะกี้ เอฟ ซี ด่าแท้ด่าว่า ว่าบ่าวรันฮู้หลายเกินว่ะ บ่แม่น คันติดตามแล้วโดนสิฮู้เลยนิสัยบ่าวรัน ฮู้แต่บางอันบางอันก็บ่ได้ฮู้อิหยังพี่น้องเอ้ย ฮะใจก็ ฝากเด้อพี่น้อง